นี่ครับเพื่อนๆ เจอเต่าครับ แต่เต่าตัวนี้มีความพิเศษกว่าตัวอื่นคือ กระดองทั้งตัวเป็นสีสายรุ้งครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมฮะ กระดองมันเป็นสีมันดำ แต่เมื่อพอสะท้อนกระแสงเป็นสีสายรุ้งครับ และเป็นทั้งตัวเลยนะฮะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอและเวลาจับเนี่ย เขาไม่ได้กลัวคนเลยดูใช้ขาดันตลอดเวลานี่เพื่อนๆพอเห็นไหม เห็นไหมฮะ สีของกระดองครับเป็น สีสายรุ้งเลย เป็นเต่าที่แปลกมากเลยครับเพื่อนๆ ดูลักษณะเต่า มีเพื่อนๆท่านไหนรู้ไหมว่ามันคือเต่าอะไรพันธุ์อะไร ที่กระดองเป็นสายรุ้งแบบนี้เวลาโดนกระทบกับแสง ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเท่าเล็กกว่าฝ่ามือป๊าป๊านะเนี่ย
Jeffy Family Channel.
โอเค
กำลังกดเพลง
พอเพลงมาทำไง อ่ะ ดับเลย เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ เพลงมายัง สับด้วยสับ สับ มานี่สิ อย่าไปตากแดดสิ มาสับตรงนี้ ทำไง สับยังไง ทำท่าสับดิ เต้นนะเต้นก่อน
ทำไมครับเพื่อนๆ
วันนี้ ป๊าป๊ากับเจฟฟี่กำลังมาล้างพัดลมอยู่ครับ
ก็มาดูเต่ากันครับ
มาดูเต่าด้วย นี่ครับเพื่อนๆ ป๊าป๊าไปเจอเต่ามา เจฟฟี่อย่าเพิ่งจับนะครับ เดี๋ยวมันกัด
จะจับขามัน
นี่ มันก็เหมือนเต่าธรรมดาแหละครับ แต่ว่า เท่าที่ป๊าป๊าดูคืออันเนี้ย ไปถามคุณปู่มาแล้ว เขาตอบว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าเต่าดำ แต่ความพิเศษของตัวนี้ก็คือ
ขาปากมันจะกัดเรามือได้
อะไรนะครับ
ขาปากมันจะกัดเรามือได้
ใช่ ถ้าเรามือไปแหย่มันจะกัดมือเราได้ ซึ่งเราจับได้แค่ตรงระหว่างกระดองกับตรงตูดครับ ตรงหาง อย่าไปจับตรงปาก มา จะบอกให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือความพิเศษของเต่าตัวนี้ครับ
ต้องมาอยู่ในน้ำล้านปีเลยเนาะ
นี่เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับ ความพิเศษตัวนี้คือ กระดองของเขา จะมี ความเป็นสายรุ้งอยู่ในตัวครับ นี่ครับเพื่อนๆพอเห็นกันไหม และเป็นทั้งตัวนะครับโดยเฉพาะช่วงท้องเนี่ย ปกติเต่าโดยทั่วไปกระดองจะเป็นสีดำด้านนะครับและช่วงท้องบางตัวก็เป็นสีขาวบางตัวก็เป็นสีเหลือง บางตัวก็เป็นสีดำ แต่ตัวนี้จะเป็น สีลายสายรุ้งทั้งตัวเลยครับและกระดองมีความมัน ผิดแปลกจากเต่าทั่วๆไปครับ และเต่าตัวนี้ไม่มีความกลัวคนเลยคือพอเราเอามือจับเนี่ยเขาก็ดิ้นตลอดเวลา โดยปกติแล้วเต่าส่วนใหญ่เวลาเราเอามือจับเนี่ยเขาจะหดตัวหดแขนหดขาเข้าไปในกระดองครับ เจฟฟี่เคยเห็นเต่าไหม
คือ
นี่ดูกระดองเขานะครับเพื่อนๆ และยิ่งโดนน้ำ เข้าไปกระดอง ของเขาสียิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับนี่ฮะ ยิ่งเราเอาน้ำไปถูนะครับนี่เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะ ป๊าป๊าเอาน้ำมาถูแล้ว นี่ครับเห็นไหม ยิ่งกระดองโดนน้ำสี ที่เป็นสีใสรุ้งยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
มันเดินเข้ามาได้ยังไง
ใช่ เขาน่าจะเดินอพยพหรือเดินหาที่ ทำกินใหม่ครับ
คนจะมา
นี่ดูนะเพื่อนๆลองเอาน้ำมาถูนะ
ไล่มันมั้ง
เห็นไหม ซึ่งเต่าดำแบบเนี้ย พ่อของป๊าป๊า ของปู่เขาบอกว่าเขาเกิดมาเขาก็ไม่เคยเจอเต่าที่มีกระดองสีใสรุ้งแบบนี้นะครับ
เอานี่มาใส่พัดลมลูก
นี่ดูด้านหน้าของเต่านะครับ ก็ ถ้ายังไงเดี๋ยวป๊าป๊าก็จะนำเต่าตัวนี้ปล่อยกลับสู่คืนธรรมชาติครับ เขาจะได้ไปใช้ชีวิตของเขาต่อไปเราจะไม่เก็บเขามาเลี้ยงนะครับ ถึงเขาจะมีลวดลายที่แปลกและสวยงามขนาดไหนก็ตาม
เดิน
เขาจะเดินไหมเต่าเขาจะเดินไหม
ไม่เดินนะ
อย่าไม้แหย่นะลูก ลองเคาะเคาะก๊อกก๊อกก๊อก ระวังเขากัดนะลูกต้องจับแบบนั้นถูกแล้วลูก ถามพี่เต่าที่มาจากไหน
ขอกระโดด
อย่าเคาะ
ให้มันเดินไง
ปล่อยสิปล่อยพี่เขาก็เดินดิลูก นะเขาจะเดินแล้วเห็นไหมอย่าเพิ่งไปแย่เขานะ
จับขามัน
อย่าเดี๋ยวเขากัดมือ น่ะเขาเดินแล้วนะเจ๊พี่เขาเดินมาหาแล้ว
เขา ใช้
ถอยไงเขาเดินไปหาแล้วนะ
เนี่ยไม่เดินเลย
ฮะ
เขาขาข้างเดียวแอบแล้วเขาข้างนี้มาแอบ
เขาขาแอบใช่ไหม
ขอกระดองได้ไหม
ลองเคาะสิครับก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมถามสิ
ไปรู้ไหม มันกินลูกมันด้วยนะ
อยากดูที่ดูพี่เขาเดินที่ปล่อยก่อนดูพี่เต่าเขาเดินที่
ไม่เดิน
เดินไหม
เขาชอบเดินในน้ำ
เขาต้องเดินในน้ำเหรอ
ใช่
งั้นเราก็ต้องไปปล่อยเขาในน้ำมาสิ
เราไปกัน
เขาโผล่หัวมาแล้วดูสิ จะกัดมือ
จับกระดองได้ไหม
เราปล่อยครับพี่เขาเดินดิ
ไม่เดินเลย
ปล่อยสิปล่อยสิหนูปล่อยเฉยๆสิพี่เขาเดินเองนี่ นี่พอป๊าจับเขากลางแขนกลางขานี่เขาอ้าปากนี่ ไหม
ให้มันไปกินอันนี้เลย เห็นไหมมันไม่เดิน
อย่ามือจิ้มนะ
ขอก็ขอ
เขาเคาะก๊อกก๊อก
ต้องเกาะ
ให้พี่เต่าเนี่ยปล่อยให้เขาเดิน
ต้องขอกระดองก่อนถึงมันจะเดิน
ต้องเคาะกระดองเนี่ยเขาเดิน
ก๊อกก๊อกก๊อก
มีใครอยู่ไหมถามสิ
มีใครอยู่ไหม มีลูกมันอยู่ว่า
มีลูกอยู่ไหม
อยู่แต่มันกินลูกมันตัวเองไปแล้ว
ครับ ไม่ได้หรอกอันนี้เขาเป็นตัวลูกลูกถ้าเป็นตัวพ่อตัวแม่เขาจะใหญ่กว่านี้ ตัวเขาเองก็เป็นพี่เต่าตัวเล็กตัวลูกครับ
ไม่ไหว ที่เป็นแบบฉี่อะ
ตรงไหน
ตรงที่เป็นแบบฉี่ดำอะ
เป็นสีใส่ลุงอะนะ
ใช่แต่ขอคอยมันเดิน
จะขอให้เขาเดินไง งั้นเราไปปล่อยพี่เต่ากันไหม
ดี
จับเองเลยนะ
อยู่ไปปล่อยในน้ำ
มาไปปล่อยมาเดินไปด้วยกัน เก็บวาง นี่ครับพี่เต่าสายลุงของเรา ยิ่งออกแดด
แล้วไป
สีสายลุงยิ่งชัดเจนครับ นี่เพื่อนๆดูสังเกตกระดองพี่เขานะครับ เป็นสีสายลุงทั้งตัวเลยพี่เต่า จะทำการพาพี่เต่าไปปล่อย คืนสู่ธรรมชาตินะครับ นี่เราจะทำการเอาพี่เต่าไปปล่อย คืนสู่ธรรมชาติ โอเคไหมพร้อมยัง
รู้แล้ว
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ลุยไหม ลุยไปปล่อยพี่เต่ากันครับ ใช่ ตอนนี้นะครับ ป๊าป๊ามาจุดที่จะปล่อยพี่เต่าสายรุ้งของเราแล้วนะครับ ซึ่ง ด้านซ้ายก็จะเป็นสวน ด้านขวาก็จะเป็นสวนและมีบ่อน้ำด้วยครับ นี่ครับพี่เต่า เจฟฟี่ลองจับดูสิลูก นี่พี่เต่าตัวยังเป็นนี่ฮะเพื่อนๆพอเห็นไหม
จับกัน เห็นครับ
ตัวพี่เต่าเขายังเป็นสีสายรุ้งอยู่เลยนี่ขนาดอยู่ในร่มแล้วนะ มาให้เพื่อนๆดูพี่เต่าอีกรอบหนึ่งลูกมา นี่ไหมเห็นสีพี่เต่าเป็นสายรุ้งเห็นไหม
เห็นครับ
เจฟฟี่จับไว้ลูก บอกพี่เต่า
พี่ดาว
กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับรถจอดอยู่บนถนนครับ นี่ครับเพื่อนๆสถานที่ที่ป๊าป๊า จะปล่อยพี่เต่าครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วน่าจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรเพราะว่า มีทั้งน้ำแล้วก็มีผักบุ้งเยอะแยะเลยครับ พี่เต่าน่าจะ มีความสุขในการลงไปอยู่ในบ่อแห่งนี้นะครับ มา เดี๋ยวงั้นเราทำการปล่อยพี่เต่ากันครับ
หนูโดนปล่อยเอง
หนูปล่อยนะ หนูจับดีๆนะลูกหนูจับไว้อย่าเพิ่งไอ้นี่นะอย่าเพิ่งโยนนะเดี๋ยวป๊าปล่อยหนูลงก่อน หนูวางพี่เต่าลงกับพื้นที่เลย วางพี่เต่าลงกับพื้นเลยนี่
มันไม่เดินเลย
เดี๋ยวรอดูที่ว่าพี่เต่าจะเดินไหม
มันไม่เดิน
เราต้องใจเย็นๆลูกเราต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่ง ในการปล่อยให้พี่เต่าเขาเดินครับ เดี๋ยวพี่เต่าเขาจะเดินไปตามทางตรงนี้ แล้วก็จะลงไปในตรงกอผักบุ้งนี่คืออาหารที่พี่เต่าชอบมากที่สุดเลยครับ
พี่เต่าชอบกินเหรอ
ใช่แล้วเราปล่อยพี่เต่าไว้ตรงนี้ คืออย่างแรกเลย เราไม่รู้ว่าพี่เต่าเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำ
เต่าน้ำคือเต่าบกที่เราไปเลี้ยงเมื่อคืนที่เราไปวัดมั่วกัน
คือถ้าพี่เต่าเป็นเต่าบกเนี่ยเราจะปล่อยในน้ำไม่ได้เขาจะว่ายน้ำไม่ได้และเขาอาจจะจมน้ำตายได้ แต่ถ้าเขาเป็นเต่าน้ำเขาสามารถลงเล่นน้ำ อยู่ในน้ำได้เลยครับ อันนี้คือเราปล่อยใน บนบกไว้ก่อนและปล่อยให้ใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อให้เขาตัดสินใจเองว่าเขาจะลงไปเล่นน้ำหรือจะ อยู่บนบก เราปล่อยพี่เต่า คืนสู่ธรรมชาติแล้ว
เดี๋ยวว่าตอนละเดี๋ยวตอนละเข้ขึ้นมา
บ๊ายบายพี่เต่าก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับพี่เต่า
ให้หนู
บอกขอให้พี่เต่าโชคดีครับ
โชคดีครับบ๊ายบายถ้าป้าเจอ เต่าอีกป้า รีบมาให้หนู รักเลยนะ
นะครับเพื่อนๆนี่เราก็ปล่อยพี่เต่าแล้วนะครับ
เราเลี้ยงสัตว์ดี
ก็ให้เขาดำเนินชีวิต ตามที่เขาเลือกเองเลยนะครับผม นี่เนื้อที่ตรงนี้ดีมากเลย
มีทั้งน้ำ
ใช่มีทั้งน้ำมีทั้งอาหารให้พี่เต่าอยู่ได้ตลอดเลยครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเจพี่แบบพี่ channel ด้วยครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย แล้ว
ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ